ดูแสงนะดูแสงหน้าต่อครับต่อ
ครับอย่างแรกเลยก็คือตั้งใจที่จะนำสถานที่ใกล้ๆโรงเรียนครับที่เป็นแหล่งความรู้เป็นแหล่งพื้นที่แล้วก็เป็นที่ชุมชนด้วยนะครับให้เด็กเขาได้มองว่าบ้านวัดและโรงเรียนเนี่ยต้องไปด้วยกันครับในส่วนของโรงเรียนครับก็คืออยากจะให้นักเรียนเนี่ยมีแรงบันดาลใจครับก็เลยตั้งใจที่จะไปสอนห้องดาราศาสตร์เพราะว่าตรงเนี้ยห้องดาราศาสตร์ก็จะมีแบบว่ามีโลกมีดาวมีอะไรอย่างเงี้ยครับเด็กๆก็จะมองถึงว่ามันมีเวกเตอร์ในนี้เกี่ยวข้องไหมแล้วก็ ศาสตร์อะไรบ้างที่เกี่ยวกับดวงดาวอย่างเงี้ยครับทำให้เด็กมีแรงบันดาลใจครับแล้วก็อยากจะเรียนมากขึ้นครับอย่างที่3คือไปที่วัดเจดีย์หอยครับเพราะว่าอยากให้เด็กนักเรียนเนี่ยศึกษาประวัติศาสตร์ครับแล้วก็ได้รู้ว่า กว่าจะมีพื้นที่ตรงเนี้ยเราผ่านอะไรมาบ้างเป็นล้านๆปีข้างใต้แผ่นดินเราอะมีอะไรบ้างครับทำให้เด็กเขาแบบว่าเกิดความภูมิใจในชุมชนของตัวเองครับหลังจากนั้นก็จะไปที่วัดบ่อเงินครับซึ่งเป็นสถานที่ที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าเขาใช้แผงโซลาร์เซลล์หลากหลายเลยครับโดยเฉพาะโซนของวัดเงี้ยครับก็คือเป็นการประหยัดพลังงานด้วยแล้วก็ได้สอบถามกับพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงพระท่านที่วัดอะครับก็คือลดค่าใช้จ่ายแล้วก็สามารถที่จะใช้พลังงานอย่างยั่งยืนด้วยครับสุดท้ายก็คือไปปิ่นฟ้าฟาร์มครับเพื่อที่ตั้งใจว่าจะให้เด็กๆเขาได้ดูว่า ถ้าเราจะใช้ในเชิงพาณิชย์อย่างเงี้ยครับหรือว่า ใช้ในด้านเกี่ยวกับธุรกิจอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะลดต้นทุนได้ ลดค่าใช้จ่ายได้ครับ ยิ่งตอนนี้ก็คือแผงโซลาร์เซลล์อะมีราคาถูกลงแล้วก็ประเทศไทยก็เหมาะอย่างยิ่งเลยกับการติดแผงโซลาร์เซลล์เพราะว่ามีอากาศที่ค่อนข้างกำลังดี <chuckles> ประเทศไทยมีอากาศค่อนข้างกำลังดีครับแล้วก็มีแดดที่สม่ำเสมอครับ
หนูชอบตอนไปปิ่นฟ้าฟาร์มค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูได้ไปเห็นได้ไปสัมผัสกับ วิถีชีวิตของคนในชุมชนจริงๆค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับการใช้โซลาร์เซลล์ว่าเขาเอามาใช้ยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุด ใน ที่ไม่ได้เป็นแบบอุตสาหกรรมใหญ่ๆเงี้ยค่ะ แบบใช้โซลาร์เซลล์กับคนในชุมชนค่ะ
หลักๆนะครับจะศึกษาเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ครับ ถ้าเป็นวัดเจดีย์หอยนะครับ กลุ่มผมจะไปศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของวัดเจดีย์หอยครับ ส่วนในวัดบ่อเงินเนี่ย ผมได้ทำการทดลองครับว่าในองศาไหนเป็นองศาที่ดีที่สุดสำหรับโซลาร์เซลล์ครับและควรวางไว้ในทิศไหน ส่วนปิ่นฟ้าฟาร์มได้ไปรู้ถึงวิถีชีวิตครับว่าคนท้องถิ่นเนี่ยเขาเอาโซลาร์เซลล์ไปใช้กันยังไง แล้วก็มีคำแนะนำยังไงครับ
ทำไมถึงเลือกใช้โซลาร์เซลล์ครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยติดโซลาร์เซลล์เนี่ยใช้เวลาคืนทุนอยู่ประมาณ 2-3 ปีคืนทุนแล้ว
ผมได้ไปเห็นจริง ๆ ว่าคนที่เขาใช้เนี่ยเขาใช้ยังไง แล้วก็เขาได้ให้ความรู้จริง ๆ ครับว่าหลักการทำงานหรือว่าได้บอกว่าต้นทุนแล้วก็กว่าจะคืนทุนเนี่ยประมาณกี่ปีครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นความรู้ที่หาในห้องเรียนได้ยากครับ
ผมคิดว่าการติดโซลาร์เซลล์เมื่อก่อนผมไม่คิดว่ามันจะแบบใกล้ตัวขนาดนี้ครับเพราะว่าผมคิดว่ามันมีราคาสูงครับแต่ว่าพอมาดูจริงๆแล้วครับมันถ้าเราติดจริงๆครับเราจ่ายทีเดียวครับแล้วพอไม่กี่ปีมันก็จะคืนทุนให้เราครับเพราะที่เหลือก็จะกลายเป็นกำไรให้เราครับ
แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือสามารถเอาไปต่อยอดโครงงานได้ด้วยนวัตกรรมต่างๆนะครับเพราะว่านักเรียนทุกคนคือ พลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปนะครับเกินเป้าเกินสิ่งที่คาดหวังไว้เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่อาอยู่ที่ร้านปิ่นฟ้าฟาร์มอะครับกำลังทานข้าวกับนักเรียนด้วยกันกำลังคุยกันอยู่แล้วก็นักเรียนมาบอกว่าสนใจทำโครงงานทำ project อย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับเรื่องเวกเตอร์ครับแล้วก็ สนใจเกี่ยวกับแบบว่าอยากจะต่อยอดประมาณนี้ครับทำให้เด็กรู้สึกอยากเรียนต่อ